มาดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็มีกล้วย ฟักทอง อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะบายศรีทั้งหมดเป็นคู่นะคะ แล้วก็มีเครื่องต่างๆ เป็นแบบดอกไม้ เป็นไม้ เป็นชุดเจิมนะคะ แล้วก็มีผลไม้สีสัน มีหัวหมู มีเครื่องเซ่นต่างๆ แล้วก็มี <laughs> พระพุทธรูปอย่าลืมนะคะ แล้วก็มีของต่างๆ เนี่ยนี่มีเอาไว้รดน้ำมนต์นะคะ มีอะไรเนี่ย มีขนมต่างๆ มีธัญพืชนะคะ นี่มีอิฐด้วยนะคะ อิฐเงินทองแล้วก็ทองแดงนะคะ เอาไว้ใส่เข้าไปในหลุม นู่นหลุมอยู่นู่นนะคะ หลุมอยู่นู่น หลังจากนั้นก็จะมีผลไม้ด้วยเหมือนกันนะคะ ผลไม้มงคลอ่ะ แล้วก็แน่นอนเราก็จะมีต้นไม้มงคลด้วยเหมือนกัน มีต้นอะไรหนึ่งชื่นชม เออต้นอะไรเนี่ย <laughs> ลืม แล้วก็ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ต้นอะไรไม่รู้นะคะอันนี้ต้นยอ แล้วต้นข้างในนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้นข้างในนู้น โอเค นี่ถ่ายรูปโดยรวมไว้ให้ดูนะคะ นี่พ่อแม่พี่น้องก็นั่งอยู่ตรงนี้ จากนั้นโหอุปกรณ์เยอะมากเลยนะ ก็จะมีอะไรเนี่ย มีใบยอ มีใบรำพึง มีใบมะยม มีใบมะรุม มีใบมงคลนะคะ เยอะมากเลย แล้วก็มีเอาไว้ผูกข้อมือด้วย มีตัวนั้นด้วยนะคะ เอาไว้สโรเอาไว้ไอเนี่ยนะคะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นของที่ใช้ในพิธีหมดเลยนะคะ ทางนี้ก็ใบตะบดตะบอดบอหนูเนาะโอ้ ของเยอะมากเลยนะคะ ครบถ้วนทุกอย่าง นี่มีนี่เอาไว้ติด เอาไว้ติดด้วย อันนี้นี่มีแบบนี่ด้วยนะคะ ทับทิม มีเหรียญด้วยนะคะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว มีนี่ มีนี่ นี่ก็คือเซตอีกเซตหนึ่งนะคะ เตรียมไว้ให้ครบ จากนั้น แล้วก็ไปดูฝั่งนี้ แล้วเขาผูกอะไร นี่ เสานี้นะคะ จะเป็นเสาผูก ก็จะเป็นเนี่ยนะคะ ต้นกล้วย ต้นอะไรเนี่ย ต้นอ้อย ต้นอ้อย แล้วก็จะมีผ้า แต่ผ้าหายเป็น อู้หนุ่นไงผ้า ก็จะเป็นผ้ามัดมงคลที่แบบ เราแบบมีไว้นะคะ เนี่ย ผ้ามัดมงคลใช่ไหมยาย
อืม
โอ้เยอะแยะ จ้องเหรอ
นี่ตัวอ้อยกี่จองมันจะจองได้
ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นส่วนรับรองของลูกค้า เอ้ยไม่ใช่ ส่วนรับรอง แล้วก็จะเป็นโต๊ะจีนนะคะ ที่เราตั้งไว้ทั้งหมด4โต๊ะ <laughs> นี่เป็นแม่ครัวของเราสวัสดีค่ะ เดี๋ยวไว้ใช้บริการหลายครั้งอยู่แน่นอน <laughs> นี่โต๊ะจีนนะคะ โต๊ะจีนเราเตรียมไว้ <coughs> อันนี้ห้องน้ำใช้ได้หรือยังนาย ตำรวจนายนะคะ ห้องน้ำนะคะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นการถ่ายรูป ถ่ายรูปไว้นะคะ โอเคค่ะ